สวัสดีครับ เพื่อนๆ วันนี้รถเข้าใหม่เนาะ Kevin BKK Channel ครับ เหมือนเดิมครับ รถมาขายอีกแล้วครับ วันนี้แน่นอนครับว่าสเปค แล้วก็ตัวรถเนี่ยต้องเป็นรถที่สภาพดี แล้วก็สวยแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะเควินบอกก่อนว่าเล่าให้ฟังก่อนว่าส่วนใหญ่รถที่ผมจะเอามาช่วงนี้จะเป็นแนว Porsche ส่วนใหญ่ เพราะนั้นใครที่เป็นแฟนหรือว่าเป็น เอฟ ซี ของ Porsche นะครับ แน่นอน let's go subscribe ด่วนๆ เนาะแล้วก็วันนี้นะครับรถที่เควินเอามาครับก็จะถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่ง ที่ซื้อง่ายขายคล่องในแบรนด์ Porsche เลยนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่ราคาดีใช้แล้วราคาไม่ตกที่สำคัญนะครับซ่อมแล้วก็ service ได้ง่ายด้วยนะครับ แล้วก็เป็นรถรุ่นไหนก็อยู่นี้เลยนะครับ วันนี้ง่ายๆครับ ก่อนอื่นที่จะแนะนำรถนะครับ หวัดดีด้วยครับพี่ป้านครับผมอ่าวันนี้เรามาลุยกันอีกแล้วนะฮะสองคนนะครับผมทีมเรานี้พร้อมลุยกับรถ Porsche Boxster เก้าแปดหนึ่ง นะครับ โอเค มาพูดถึงรายละเอียดดีกว่านะสำหรับรถ Porsche Boxster เก้าแปดหนึ่ง เนี่ย ก็คันนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบสาม รถมือเดียวออกที่โชว์รูม Spider Auto Import นะครับผม ซึ่งรถแบบนี้ ออปชั่นแบบนี้นะตอนนั้นที่ออกเนี่ยราคา เจ็ด ล้านกว่าบาท แต่ณวันนี้นะครับ เรามาสนนราคาอยู่ที่สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาท ราคาเบาๆกับรถออปชั่นเต็มๆแบบนี้นะครับผม โอเคมาไล่กันคร่าวๆดิเนาะ ข้างหน้าคันนี้นะครับจะเป็นรถ Porsche Boxster สี Carrera White แล้วก็หลังคาแดงนะครับ หลังคาเป็น Burgundy Top นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญภายในเป็น Box Door Race ซึ่งเป็นรถสีขาวเบาะแดงที่สามารถซื้อง่ายขายคล่อง แล้วก็ใช้งานได้ดีมาก ๆ จริง ๆ นะครับ เป็นรถที่ไม่มีปัญหาจุกจิกเลยก็ว่าได้นะครับผมอยากให้มาดูรถตัวจริงนะครับสำหรับใครที่หา Porsche และอยากเป็นเจ้าของรถในราคาที่สวยแบบนี้ครับ เรียนเชิญ เรียนเชิญนะครับ call มาเลย ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า สอง แปด เก้า สอง สี่ หรือว่า ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 call เควินมาเลยกับทีมงานของ Kevin BKK Garage และ Yuma Motors ที่นี่นะครับ โชว์รูมรถนำเข้าพร้อมศูนย์บริการครบวงจร ที่เปิดมาแล้วกว่า สิบ ปี โอเค มา Boxster เก้าแปดหนึ่ง ครับ ก็จะเป็นรถที่ตัวเครื่องเป็น หก สูบ เอ็น เอ อยู่สำหรับคนที่ชอบเสียงท่อดังๆ ลั่นๆ ก่อนที่จะอัปเกรดเป็นตัว เจ็ดหนึ่งแปด แน่นอนตัวนี้จะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ เพราะว่าเสียงดังแล้วก็ลั่นดีมากนะครับสำหรับเครื่อง เอ็น เอ นะครับ เป็นเครื่อง เอ็น เอ สองจุดเจ็ด หก สูบนะครับ แรงม้าพละกำลังอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า ซึ่งขับได้แบบเหลือเฟือ เหลือเฟือจริงๆเนาะแล้วก็มาดูครับ ตัวล้อ Carrera ขอบ ยี่สิบ ตัวนี้รัดมากับยาง สอง สาม ห้า สาม ห้า ยี่สิบ แล้วก็ สอง หก ห้า สาม ห้า ยี่สิบ นะครับผม ส่วนตัวยางเป็น Pirelli พี ศูนย์ นั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวยางก็สวยพร้อมใช้เช่นเดียวกัน หลังคา Burgundy Top อย่างที่บอกสวยเลยอ่ะ คนที่แบบเบื่อแล้วกับรถที่แบบหลังคาดำที่แบบดูจืดไปนะครับ มาคันนี้ก็จะเหมาะเลยเพราะว่าเป็นหลังคาเดิมๆโรงงาน นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในก่อน ข้างในก็สวยเหมือนกัน ด้านหลังไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายของตัว เก้าแปดหนึ่ง เนาะ ก็จะเป็นตัวที่ท้ายมีความกว้างกว่าตัว Porsche เจ็ดหนึ่งแปด นะครับ เนื่องจากตัวเครื่องเป็นเครื่อง หก สูบสำหรับคนที่ชอบบอดี้ท้ายแบบเว้าสวย เว้ากว้างนะครับ แนะนำมาดูตัวนี้ชอบแน่นอนนะครับ คันนี้ได้ท่อแต่งมาด้วย เป็นท่อของ Innotech Performance Exhaust หรือว่าท่อ ไอ พี อี นั่นเอง ท่อ ไอ พี อี ตัวนี้ท่อปรับเสียงได้กด on ได้กด off ได้สำหรับคนที่ชอบลั่นกด on เปิดเลยนะฮะ ท่อตัวนี้ก็เกือบ สองแสน บาทมูลค่านี้คือให้ไปด้วยเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า โอเคสำหรับ Interior Porsche Boxster เก้าแปดหนึ่ง คันนี้นะครับ คันนี้จะเป็นภายในสี Bordeaux Red นะฮะ เป็นไงพี่ปั้นชอบไหมสี
สวยเลยครับ แดงแป๊ดเลย
เนาะ แดงแบบว่า โอ้โหสะใจมาก แล้วก็เป็นตัวรถคือทั้งคอนโซล ทั้งเบาะอันนี้คือเป็นสี Bordeaux Red ทั้งหมดเลย ซึ่งเป็นออปชันที่ติ๊กเลือกมา แล้วก็แน่นอนจะเป็นตัวที่เป็นออปชัน Full Leather นะครับ เพราะฉะนั้นเบาะเนี่ยจะเป็นหนังแท้ทั้งหมดนะครับ ตัวเบาะมีปั๊มหัวหมอน Porsche เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็มีเครื่องเสียง Bose นะครับ กระจกพับไฟฟ้าเบาะ Memory Seat เป็นเบาะ สิบสี่ way นะครับ ซึ่งปุ่มก็จะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะกด insert ให้ดูนะครับสำหรับออปชันต่างๆ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าร้อน เดี๋ยวขอสตาร์ทเครื่องก่อนเนาะ มาฟังเสียงท่อดีกว่า นี่เลยนะฮะ เสียงท่อแบบสปอร์ตเราๆ สามารถมีปุ่ม on off ได้ เดี๋ยวเราลองกด on ก่อนนะครับ อ่า อันนี้เปิดท่อ กด Sport Exhaust นะฮะ อย่างนี้ได้ยินปะ <laughs> เราใจอยู่วะ เราออปชันให้ฟังก่อนดีกว่านะครับ คันนี้รถมือเดียวปี สองพันสิบสาม ออก Spider Auto Import ย้ำนะครับว่ารถมือเดียวปี สองพันสิบสาม ออก Spider Auto Import นะครับณวันนั้นออก เจ็ด ล้านกว่าบาท วันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท รถคันนี้นะครับ ประวัติครบนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อย โลนะครับผม ซึ่งเป็นรถที่พร้อมใช้และมีของแต่งอย่างที่เห็นอยู่ก็คือใส่ท่อมาให้แล้วด้วยนะครับผม ส่วนตัวรถภายนอกล้อใหญ่ออปชั่นเต็มหมดแล้ว เครื่องเสียง Bose หมดแล้ว พร้อมใช้เลยไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มนะครับ ใช้ได้เลย Air Auto เป็น Air Auto แบบ สอง ฝั่ง Dual Zone นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ พี ซี เอ็ม Porsche Communication Management นะครับ ใช้ได้ครบระบบวิทยุบลูทูธมีครบหมดแล้วนะครับ Sport Chrono Package มาพร้อมกับพวงมาลัย จี ที เพราะนั้นกด Sport Plus ตัวปุ่มนี้จะขึ้นคำว่า Sport Plus ขึ้นมาด้วย เป็นตัว จี ที ซึ่งบางคนอาจจะเห็นว่า เฮ้ย ไม่มี Multi Function แต่ความจริงตัว จี ที นี่คือแพงกว่า Multi Function นะครับ และที่สำคัญนะครับ ปุ่ม Sport Plus จะมาพร้อมกับ Sport Chrono แน่นอนเป็นแพ็กเกจแล้วก็มาพร้อมกับระบบ Launch Control Launch Control ใช้ยังไงนะครับ เหยียบเบรกสุด เหยียบคันเร่งสุด ปล่อยเบรกวิ่งตรงได้เลยนะครับผม ใช้ง่ายๆ เกียร์ พี ดี เค เจ็ด speed ครบถ้วน ปุ่มตรงนี้ เจ็ด ปุ่มคือครบแล้วนะครับ มีทั้ง Porsche Active Suspension Management นะครับ Sport Exhaust นะครับ ปุ่ม Auto แล้วก็แน่นอนครับ ตัวที่เป็นยกหางหลังสปอยเลอร์ตัวนี้เป็น Standard Option มีครบหมดนะครับ หลังคาเปิดปิด อยู่ตรงนี้ครบถ้วนดี แต่ว่าวันนี้แดดร้อนไปหน่อยนะครับ อยากจะดูเปิดปิดมาลองที่ตัวรถได้เลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราไปลองวิ่งกันดีกว่านะครับ let's go.
โอเคป่ะ เดี๋ยวไปลองกันนะฮะ กับตัว Boxster เก้าแปดหนึ่ง นะ เสียงเร้าแค่ไหน เปิดท่อเรียบร้อยแล้วด้วย โอ้โห บอกเลยว่าโหดมาก เมื่อกี้กดให้กดให้เพื่อนๆดูเป็นไง ปั้นว่าไง
มันไม่ใช่ Boxster แล้วอะ
<laughs> เสียงดุมากเลยนะ แต่ว่าถ้ากดปิดท่อ สมมติถ้าคนแบบรำคาญเสียงอะแบบว่าไม่อยากให้มันดังตลอดเวลา ก็ปิดก็คือเงียบเป็นปกติ แต่ถ้ากดเปิดนี่คือลั่นเลยข้างนอก มี backfire ด้วยเนาะ โอ้ เสียงแบบเร้าใจดูดิ ดูดิ ปล่อยคันเร่งแม่ง ใช้ได้นะ ใช้ได้ใช้ได้ ไป เติมน้ำมันก่อนน้ำมันหมด <laughs> รถเพิ่งเข้าวันนี้เลยล้างยังไม่ได้ล้างเลยครับวันนี้แบบเอาให้เพื่อนๆดูแบบสดๆจริงๆนะครับ อยากให้เห็นสภาพเลยนะครับ รถสวยหน้าหลังเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมอันนี้ไม่มีแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าหากพบเห็นนะครับ แน่นอนพูดคำเดิมนะ เราซื้อคืนเต็มจำนวนในจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาค่าตกใจให้อีก สองแสน บาทเลยนะครับผมพูดแบบพี่แชมป์สามร้อยเหมือนเดิมนะครับ condition เดียวกันแน่นอน สวัสดีครับ เก้าห้าห้าร้อย ครับ ขับปอเช่เติมน้ำมัน ห้าร้อย
ห้าร้อยห้าร้อยระวังล้น
<laughs> รู้เรื่อง <laughs> รู้เรื่องไปเลย <laughs> มาต่อเนื่องต่อเนื่องเนาะอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ระบบตัวนี้เราแจ้งไว้หมดแล้วเนาะสำหรับ option ต่างๆนะครับ แล้วก็ระบบ Launch Control เดี๋ยวทำให้ดูแน่นอน Launch Control นะ แล้วก็อยากให้ดูครับ รถคันนี้ Service อยู่ที่ Spider นะครับผม Spider Auto Import นะครับ เพราะฉะนั้น Service ล่าสุดเนี่ยเอ่อเลขกิโลเมตรนะครับ อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย แล้วก็ next ก็คือครั้งต่อไปเนี่ยก็ประมาณ หกหมื่นหกพัน นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใช้ได้อย่าง สบายใจนะครับ ก็ยังไม่ถึง due service นะครับผม สามารถเข้า service ต่อที่นั่นก็ได้ หรือว่าจะมาเข้าที่โชว์รูมของเราก็ได้นะครับ เราแน่นอนมีส่วนลดแน่นอนนะครับ โอเค เฮ้ย แต่ว่าตรงนี้ดีอย่างนะ เวลากด map อ่ะ คันนี้ได้ลง map ไทยไปแล้วเห็นไหมดูดิ map ไทยคือแบบมาครบหมดแล้วเรียบร้อยนะฮะ สามารถใช้ได้ครบ วิทยุวิทยุดี ดีเยี่ยม เครื่องเสียง Bose ก็เสียงดีแน่นอนนะครับ ไป ลุย เมื่อกี้เติมน้ำมันมาห้าร้อย <laughs> ได้มาเสี้ยวเดียว ได้มาเสี้ยวเดียวนะครับ ไป โอ้โห เสียงท่อลั่นๆเลย ลั่นนะ อาจจะไม่ได้แรงอย่างรุ่นพี่พวกในเลเว่นนะ แต่มันแน่นอน ไม่ได้แรงแบบ จี ที เอส แต่ก็ไม่อืดแน่นอนครับสำหรับ body นี้เครื่อง วี หก ลั่นๆอย่างนี้ ขับมันอยู่ โอ้โห เสียง เสียงใช้ได้ <laughs> ข้างนอกนี่เป็นไง ดูเสียง
เปิดฟังเสียงก่อน
เนาะแล้วรถมี left matching ด้วย ต้องเปิดฟังเสียงสักหน่อย ดูเสียงเลย ได้ยินป่ะพัน <laughs> เป็นไง
มันเท่ตรงที่มันมี backfire
ดูเลย <laughs> ใช้ได้ มี left matching ด้วย บึ้มบึ้มเวลาเปลี่ยนเกียร์ขึ้นเนาะ <laughs> โอ้โห เสียงเป็นไง ใช้ได้นะ โอ้โห ถือว่ามันมากนะครับ กับท่อ Innotech Performance Exhaust System ไม่ทำให้ผิดหวังจริง อ้าว แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบเดี๋ยวกลัวว่า เฮ้ย รถคันนี้มันเสียงดังเกินไปใช้งานไม่ได้ ขับอยู่ในหมู่บ้านไม่ได้นะครับ กดปุ่ม off ตรงนี้ off แล้วนะ อันนี้ off แล้วนะ เปิดให้ดูใหม่ เป็นไง เป็นไง เหยียบเหมือนเดิม เหยียบเหมือนเดิม ไม่มีแล้วนะ backfire ไม่มีแล้วครับ backfire หมดแล้วครับ กลายเป็นรถเงียบรถเดิมนะฮะ เนี่ยท่อรุ่นใหม่ๆก็ดีอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเวลาแต่งท่อทีก็คือลั่นแม่งลั่นไปเลย เดี๋ยวนี้คือมีปุ่มแล้วครับ สบาย นะครับ อยากลั่นกด อยากเงียบปิด ใช้ได้เลยนะครับ คุ้มแล้วบอกเลย โอ้โห ออกห้างสมัยนั้น เจ็ดล้านกว่าบาทวันนี้นะครับณวันนี้ราคาก็แทบจะไม่ลงแล้วเนาะ เพราะว่า Boxster ตัวรุ่นนี้ เก้าแปดหนึ่ง ราคาอยู่เท่านี้มาหลายปีแล้วเนาะ ก็บอกเลยว่าใช้แล้วคุ้มแล้วก็ราคาไม่ตกนะครับ ที่สำคัญ service ง่าย service ดีด้วย แล้วรถคันนี้รถมือเดียวด้วยประวัติสวยเลยนะฮะ สามารถเช็คได้ครบถ้วนนะครับผม ติดต่อเข้ามา ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า สอง แปด เก้า สอง สี่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวลองกด Launch Control แต่ผมจะไม่ launch ให้ดูนะ ผมแค่จะกด launch ให้ดูเฉยๆว่าใช้งานยังไงนะ เพราะว่า อยากให้เจ้าของใหม่ไป launch เอาเองนะครับผม อยากจะ Launch Control ปุ๊บ ใช้ง่ายๆอยู่นะฮะ กดแค่ Sport Plus หนึ่งทีนะฮะ กดปุ่ม Sport Plus ปุ๊บ ปุ่มตัวนี้จะขึ้นมาเป็นคำว่า Sport Plus นะฮะ เราเหยียบเบรกด้วยขาซ้าย เหยียบเบรกด้วยขาซ้ายนะฮะ แล้วก็เหยียบคันเร่งให้สุดเลยให้ kick down นะครับ มันจะขึ้น Launch Control อยู่ตรงนี้ ทำให้ดูอีกทีนะฮะ นี่นะฮะ แต่เราไม่ร้อนให้ดูนะฮะ รอให้เจ้าของใหม่ไปร้อนเอาเองนะครับ โอเค ติดต่อมาแล้วกันนะครับผม กับรถแบบนี้นะครับ Porsche Boxster เก้าแปดหนึ่ง ปีนะฮะ สองพันสิบสาม รถมือเดียวออก Spider Auto Import นะครับ ไมล์ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะครับผม ใครที่อยากได้รถแบบนี้นะครับ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท คุณเป็นเจ้าของได้เลย ติดต่อเลยครับ Kevin BKK ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า สอง แปด เก้า สอง สี่ หรือว่า ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 นะครับ มีทีมงานคอยรอรับสายแล้วก็แน่นอนครับ รองรับเรื่อง financial planning รวมทั้งจัด finance รวมทั้ง turn รถครบหมดเลยนะครับ subscribe channel ของเราด้วยนะครับ Kevin BKK Garage นะครับ แล้วก็แน่นอน Instagram Kevin BKK Garage ติดกันนะครับผม แล้วก็ Facebook นะครับ Kevin BKK Garage นะครับ ครบถ้วนเลยสำหรับคนที่อยากดูรถสวยๆนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เควิน บี เค เค การาจ ดอท คอม รถสวยๆ แล้วยังไม่พอเป็นเจ้าของได้ด้วยนะครับผม ครบหมดทุกช่องทางแล้วนะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจรถคันไหนนะครับ ช่วยคอมเมนต์กันมาด้านใต้ล่างด้วยอยากเห็นรถคันไหนนะ เราจะพยายามเอามาเพื่อนๆดูให้ครบถ้วนนะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราลาไปก่อนนะ คอมเมนต์กันเยอะๆ subscribe กันเยอะๆ แน่นอนรถสวยอย่าพลาดนะครับ subscribe กันเยอะๆ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ